โอเคก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane3452 วันนี้เราจะมาเล่นเกม beamng Drive กันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำอะไรก็ ทดสอบอะไรดีวะ ตำรวจจับโจรเหรอไม่เอาอะ โจรจับตำรวจ <laughs> คิดอะไรอยู่ เดี๋ยวนี้เราก็มาซิ่งรถเหมือนเดิมแล้วกัน เดี๋ยวเรามาหารถตรงนี้บ้างดีกว่าเราไม่ได้หาตรงนี้นานมากเลยนะ ดูซิมีอะไรน่าสนใจบ้าง เอาเป็นท็อปดาวน์โหลดแล้วกัน มีสกายไลน์แพ็คด้วยว่ะมี R35 ด้วย เป็น R35 ที่แบบ มีอัปเดตข้างในด้วย ลองมาเล่นด้วย โหลดมาเล่นเลย เอ๊ะแต่ชื่อคุณนะ มันเหมือนเคยเห็นที่ไหน นี่มีปอร์เช่ด้วยเลยมีแพ็คปอร์เช่ด้วย ไอคนนี้คุ้นๆอีกแล้ว เดี๋ยวเราลองดูก่อน โอเค มัดวันนี้มันทำไมมันโหลดนานจังวะ มันแค่48เมกเองนะ40กว่าเมกเอง ทำไมโหลดนานจัง โอ้ยมองไม่เห็นอะ เอ้า เอาไงดีจะรอไหม ไม่รอแล้วนะ <laughs> ขี้เกียจรอละ เดี๋ยวเราไปเข้าเล่นเกมกันเลยดีกว่า นานละ ติดเหรียญจะหมดก่อน เดี๋ยวเราก็จะเล่นแมปเดิมนะแมปเจ้าประจำของเรา แมปไฮเวย์ <laughs> แมปเจ้าประจำเลย เฮ้ยเราเล่นประจำเลย แมปอื่นนี่เราแทบไม่เล่นเลยเนี่ยเราเล่นแต่แมปเนี้ย แมปนี้ทางมันตรงกว่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยววาร์ปตอนที่มันโหลดเสร็จแล้วกันนะ โอเค อันนี้ก็ทำการโหลดเสร็จไปที่เรียบร้อยละ ว่าทำไมมันไอ้นี่จังวะ แวบมันเป็นไรเนี่ย มีอัปเดตแน่เลย <laughs> เดี๋ยวไปดูว่ามีอัปเดตยัง ในเกมนี้ไม่มีอัปเดตแบบไม่บอกเลยนะ ไม่บอกไม่กล่าวเลย ไอตอนนั้นก็ไม่บอก ไอตอนนั้นก็ถ่ายคลิปเหมือนกัน ถ่ายคลิปทำเป็นหลุมอะ แล้วก็คลิปแม่งโคตรแหลกอะ <laughs> เออ นั่นแหละก็เลยเลิกทำไปเลยเว้ย สรุปแม่งมีอัปเดต แม่งมีอัปเดตแล้วก็ไม่บอก <laughs> เออเกมเนี้ยมีอัปเดตแล้วก็ไม่บอก เดี๋ยวเรามาโหลด มาเครื่องยนต์เราดีกว่า มาเครื่องยนต์กับซูปราแล้วกัน อันนี้ก็ไม่รู้มีมันใครทำเนี่ย เออ ไหนดูผู้สร้างหน่อยดิ โอ้ มีสร้างอย่างนี้ด้วย เริ่มทุกแล้วก็รถอะไรเนี่ย รถอะไรวะเนี่ย รถไฟแค่20 เมตรเองอะ คืออะไรวะ ไม่รู้เราไปโหลดมอดเครื่องยนต์ก่อน เดี๋ยวทำไมมอดเครื่องยนต์หายอ่ะ เออทำไมไม่อยู่ในนี้นะ ไอ้มอเตอร์ตู้เรายังไม่โหลดแล้วกันนะ เอาเจอแล้วนี่หว่า อยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่ มันเจอรถแดกด้วยว่ะ มันเจอรถแดกอะไอ เนี่ยคล้ายๆรถแดกนะ แต่ว่าเราก็ไม่เอาแล้วกัน โอเค ประมาณนี้น่าจะพอมั้ง พอไหมวะ พอแล้วมั้ง เอ้ยมันไม่พอนี่ว่ามัน21แล้วเนี่ย มันพอวะเนี่ย ถ้าเกิดพอก็คลิปก็น่าจะยาวอยู่ แต่ว่าเกิดไม่พอก็คลิปก็ประมาณ10 กว่านาที20 กว่านาที <laughs> เพราะส่วนใหญ่มันไม่ค่อยนานหรอก ดูซิว่าใส่เครื่องอะไรได้ อุ๊ย อุ๊ย จะไม่เกมค้าง โอ้ my god นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่เป็นไร เฮ้ย อย่านะ <laughs> เอาอีกแล้ว โว้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ต้องเป็น The Painting ป่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวไปที่อะไรวะ ลืม อันนี้เหรอ ก็ไม่ใช่อ่ะ ก็น่าจะเป็นเนี้ย เออ นี่ไง แต่อย่างน้อยถ้าเกิดถ่ายเครื่องนี้ดี ถ่ายในเครื่องเนี้ย มันจะไม่ติดไอ้อันนั้นเว้ย โอเค มันใส่เครื่องมาสุดแล้วนี่นะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเซ็นเซอร์อะไรมากหรอก <laughs> เพราะคนดูก็ไม่ค่อยดูคลิปเราอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ดู 1 นาทีก็ไปแล้ว เฮ้ย เห็นแล้วก็น้อยใจ นี่ 15 แล้วอะ ยังไม่ทันเล่นอะไรเลย 15 แล้ว เฮ้ย โอ้ my god <laughs> เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ <laughs> เกือบโดนเสา เฮ้ย เฮ้ย เกือบโดนเสาอ่ะ เอาเรื่อง เกือบโดนเสา ขับไปชูบ้าบ้างแก เอาเป็นแบบ อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวแบบไม่ปิดหลังคาแล้วกัน ไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวสัก 15 นาทีก็น่าจะปิดคลิปแล้วแหละ ไม่อยากทำยาว เพราะว่าหลายคนเขาก็ไม่ค่อยดูคลิปเยอะยาวๆกันหรอก ส่วนใหญ่คนดูในช่องผมอ่ะ จะดูแค่ 1 นาที แล้วก็ไปละ มันบอกอยู่นะใน YouTube Studio อ่ะ แบบดูแค่ 1 นาทีก็ไปแล้วอะไรเงี้ย โอ ย เอ้ยอยากให้ผมเล่น mod นั้นไหมไอ้ mod สะพานอะไม่ใช่ดิ ไอ้ mod ภูเขาอะ ที่มันสไลด์ลงมาเออเอาไหม ในคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าโอ๊ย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 ล้อหลุด เออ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  เออเดี๋ยวคลิปหน้าเป็น mod นั้นเลยเออเอา mod ที่มันแบบ ภูเขาที่มันสไลด์อ่ะเออแล้วเราสไลด์มาได้ เดี๋ยวเราเอา mod นั้นแหละ พวกเนี้ย มันก็มีแบบแดกอยู่นี่นะ แล้วขับแบบแดกชี ทำไมล้อใหญ่มันอยู่ตรงด้านหน้าวะเนี่ย เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ปกติอยู่ด้านหลัง เบรก เปิดในสตัช เร่งเครื่องหน่อย เฮ้ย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  เร่งเครื่องไม่ได้เครื่องเหลืองเลย เฮ้ยวิ่ง200กว่าเลย300แล้วเนี่ย ไป300แล้ว เอออ้าวอ้าว โอ้ยหยุดโทษเดี๋ยวแล้ว อ้าวอ้าวเรียบร้อย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยโทรมาทำไมเนี่ย โทรไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รู้เบอร์หรอก เนาะ ขี้เกียจต่อเนาะ รอให้มาฟ้องก่อนเดี๋ยวเขาจะปรับปรุง <laughs> อ้าวเรียบร้อยเครื่องพัง <laughs> ฮ่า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 ว้าย เรียบร้อยเครื่องพังเรียบร้อย <laughs> โอเค ซุยสู้วันไป น เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 คุมอยู่แล้ว อู้ อู้ อุ้ย มันชนหน้า บินไปแล้ว เท่าไหร่เนี่ย หกแล้ว เดี๋ยวคันไหนเป็นคันสุดท้ายดีวะ เดี๋ยวเราเอาคันนี้เป็นคันสุดท้ายดีกว่าเนาะ เพราะว่าต้องรีบปิดคลิปแล้วแหละ เพราะว่ามันเดี๋ยวจะโทรมาอีก เดี๋ยวแม่จะโทรมาอีกนะ เออ ไม่เอาไม่ดี โอเค มาแล้ว มาแล้ว ต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้ว เดี๋ยว โอเค ต้องรีบแล้วทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่ทัน เอา <laughs> ได้ชาร์ป โอ้ย ได้ชาร์ปมึง ไอ้นี่นี่ ไป เดี๋ยวเราให้ชนรถนี้ก็คือปิดคลิปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะหมดละ เนี่ย 700 ละ <laughs> โอ้ย เร็วจังเลย เฮ้ย ยางแตก ยางแตก เฮ้ย บิน เฮือก โอ้โห บินทะยานสู่บนท้องฟ้า กลับรถก่อน อันนี้ไม่ได้ เอานี้ <laughs> กลับรถแป๊บ ขอดูสภาพรถก่อน โอเค เดี๋ยวกลับรถก่อน ปึ๊บ ไอ้จุ๊บ โอเค ยังไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ 97 แล้ว โอเค เดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกันนะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม โอเค พูดถึงไหนแล้ว ก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกัน ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในข้างหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ยูฮู